งานพนักงานจัดเรียงสินค้ากลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานจัดเรียงสินค้านะคะ ของบริษัทเสริมสุขค่ะ งานนี้รับจำนวนมากกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่จำกัดวุฒิด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจสมัครงานสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เราแปะไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับตำแหน่งพนักงานจัดเรียงสินค้านะคะ จะประจำที่สาขาพระรามสองค่ะ โดยคุณสมบัติค่ะ เพศชายอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ จัดเรียงสินค้านะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด คุณชมพู่ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจเตรียมเอกสารแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ